สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆเข้าสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ มาดามสายประหยัด มาดามจนๆคนนี้ วันนี้พากินอะไร วันนี้เป็นมื้อพิเศษค่ะ คือทุกมื้อที่เป็นเนื้อนะคะ วันจะเรียกมันว่าเป็นมื้อพิเศษทั้งสิ้น เพราะว่าเนื้อที่สวีเดนค่อนข้างจะแพงค่ะ แล้ววันนี้นะคะ วันซื้อเนื้อมาเพื่อที่จะทำเมนูอาหารที่วันอยากกินมากๆ มื้อนี้เรียกว่ามื้อแพงเลยนะคะ เพราะว่ามันมีผักเยอะมากๆค่ะ วันนี้วันจะพาทำแกงอ่อมเนื้อใส่ผักฝรั่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำอะไรใส่อะไรบ้าง เป็นสูตรแกงอ่อมเนื้อง่ายๆนะคะ นี่จ้ามาดูเครื่องปรุงกันนะคะว่าแกงอ่อมแบบครัวไทยในต่างแดนนะคะ เครื่องมันจะไม่ค่อยครบนะคะ เอาเครื่องเท่าที่มีค่ะ นี่นะคะ วันชอบกินแบบเผ็ดๆร้อนๆ จะใส่พริกไทยเม็ดด้วยค่ะ นี่พริกไทยเม็ดนะคะ แต่ว่าจะเอาแค่รสชาติไม่เอาไม่เอาเรียกว่าอะไรคะ ไม่บุบให้แตกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะตำโขลกพริกแบบหยาบๆ เน้นเผ็ดนะคะ แล้วก็เตรียมตะไคร้ก่อน ชิ้นตะไคร้เป็นชิ้นๆค่ะ ชอบแบบอยากเคี้ยว แล้วก็ส่วนที่แก่มันทำเป็นชิ้นยาวๆ คือเรากินไม่ได้แน่ๆ ชิ้นยาวๆนะคะ พริกจะแซ่บต้องโขลกเองนะคะ กระเทียม ตะไคร้ ข่าเป็นแบบข่าแช่แข็งค่ะ ใบมะกรูดเป็นแบบมะกรูดแห้ง เพราะฉะนั้นวันจะใส่ไปโขลกแค่นิดเดียวนะคะ ที่เหลือใส่เป็นใบๆค่ะ พริกจ้า เอาเผ็ดๆ ห้าสิบเม็ดได้ นี่ พริกครึ่งครก <laughs> เอาสิจ้า พริกแกงอ่อมนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยทำทานเอง เราใช้วิธีการโขลกเครื่องแกงหยาบๆค่ะ นี่นะคะ หรือใครจะไม่โขลกเลยก็ได้นะคะ บางสูตร แต่วันจะใช้วิธีการโขลกหยาบๆค่ะ ใส่เกลือนะคะ เพื่อที่เราจะได้ มันจะได้ไม่กระเด็นใส่ตา แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องปรุงรสยากนะคะ แล้วก็พระเอกของงานค่ะ กะปิค่ะ แกงอ่อมต้องมีกะปิด้วยจ้า พ่อแม่พี่น้อง กะปิเวลามันมาอยู่เมืองนอก มันเหม็นมากๆ กลิ่นแบบสุดยอด ไม่ได้เหม็นนะ หอมหอม แต่กลิ่น กลิ่นแรงมากค่ะ อืม แค่นี้พอนะคะ บุบๆให้แบบพอแหลกๆ ให้มันความหอมของสมุนไพรออกค่ะ ซูกินี่ค่ะ เอ่อ ทำอ่อมถ้วยเดียวนะคะ กินคนเดียว อ่อมมันต้องกินตอนที่ผัก เคล็ดลับคือผักต้องไม่เปื่อยอะค่ะ ผักต้องแบบลวกๆกรุบๆนะคะ แล้วก็ แชมปิยองค่ะ ต้องมีเห็ดแหละ มาดามมัสรูมนะคะ ต้องมีองค์ประกอบของเห็ดค่ะ เรามาดูนะคะ ผักเรามีอะไรบ้าง ซูกินี่ค่ะ ผักแบบฝรั่งล้วนๆ เห็ดแชมปิยองค่ะ แชมปิยองที่สวีเดนถูกนะคะ กล่องหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ดอก ยี่สิบ บาท เอ้ย ยี่สิบ โครน หกสิบ บาทจ้ะ นี่เลยค่ะ ผัก วันใช้ผักสลัดตัวนี้อีกแล้วนะคะ ผักสลัดที่มีผักรวมเป็นตัวนี้นะคะ มันจะออกรสชาติขมนิดนึงค่ะ เอามาใส่แกงอ่อม เอามาใส่แกงเห็ดนะคะ แซ่บเลยจ้า นี่ นี่คือผักเรากับแกงอ่อมหนึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแกงอ่อมเนื้อสูตรง่ายๆ มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เริ่มด้วย น้ำมัน เนื้อ ลวนเนื้อค่ะ นี่นะคะ เนื้อ เนื้อแดง ลวนเนื้อในน้ำค่ะ ให้มัน ให้เนื้อมันค่อนข้างจะสุกนิดนึงนะคะ
ในกรณีที่คนจะพิมพ์ผิดโดยเฉพาะชื่อช่องเราเป็นภาษาอังกฤษ เราต้องลงท้ายด้วยตรงนี้ ยูทูบไทยเพื่อป้องกัน เหลือในกรณีที่คนพิมพ์อะไรก็ตามผิด ถ้าพิมพ์ผิดก็ยังเด็ก
ลวนเนื้อแบบ ใส่น้ำนะคะ ใส่รสดีค่ะ วันทำกับข้าวไม่ใส่ผงชูรสนะคะ หนักรสดีแต่ว่า รสดีก็ ผงชูรสดีๆนี่เองนะคะ น้ำใกล้จะแห้งขอด เอ่อ แล้วก็เนื้อเรียกว่าสุกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็จะลงด้วยพริกแกง พริก พริกแกง เรียกว่าพริกแกง ที่เราโขลกหยาบๆไว้นะคะ แกงอ่อมต้องโขลกพริกแกงหยาบนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า มันถึงจะแซ่บ มันจะได้เคี้ยวพริกเคี้ยวกระเทียมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลวนลวนใช้วิธีการลวน ลวนไม่แน่ใจว่าภาษาไทยใช้แบบนี้ไหม ลวนเป็นภาษาอีสานบุรีรัมย์เนาะ ก็ เอา เอา เอาเนื้อหรือว่าอะไรเนื้อของสัตว์อะไรก็ตาม มาผัดด้วยน้ำค่ะ ให้มันสุกนะคะ เราเรียกว่าลวนค่ะ แล้ววันก็เอาน้ำใส่ในครกที่เราตำพริกแกงนะคะ เพื่อให้เอากลิ่นของหอมกระเทียมเครื่องปรุง ออกมาด้วยนะคะ เตรียมน้ำไว้ ตอนนี้เราก็จะผัดให้ ให้พริกแกงมันหอมค่ะ อืม มันใส่น้ำเยอะ เยอะเกิน เห็นกันไหมคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ข้างนอกสวีเดนฝนตกนะคะ ใส่น้ำจ้า เทกรวกลงไปเลยนะคะ น้ำเลอะ <coughs> มันเผ็ดมากค่ะวันนี้ ต้มต่อให้น้ำเดือดนะคะ <laughs> เทออกนอกหม้อ โอเคแล้วนะคะทุกคน คืออ่อมเนื้อสูตรของวันนะคะ เนื้อไม่ต้องสุกจนเหนียวค่ะ เรียกว่าเอาเนื้อสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักทุกอย่างเป็นผักที่ เอิ่ม สุกง่ายทั้งหมดเลยนะคะ แต่ผักใบเขียวเดี๋ยวเราใส่ทีหลังค่ะ นี่จ้า เป็นเหมือนแกงเลียงเนาะ วิธีการนะคะ เมนูนี้สุกเพื่อสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ กินข้าวน้อยๆแล้วกันนะคะ ซูกินี่ก็สุกเร็วนะคะ ตอนนี้น้ำแบบเดือดเดือดเดือดคลุกๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ผักยุบนิดนึง แล้วเราใส่ผักใบเขียว แล้วก็ปิดได้เลยนะคะ ผักสลัด เอ่อ ชุดนี้มันจะมีความหอมค่ะ แล้วก็มีความขมอ่ำลำนะคะ ผักสลัดรวมที่เมืองนอกมันจะมีหลายอย่างค่ะ ถ้ามันรวมด้วยใบแบบนี้ มันคล้ายๆกับ เอ่อ อะไรนะคะ แดน แดนดีไลออนค่ะ เขี้ยวสิงโตนะคะ คล้ายๆกันรสชาติแบบนั้นคือเขียว เอ้ย ขมนิดนึงนะคะ แบบนี้เอามาใส่แกงอีสานอร่อยเลยค่ะ แกงอ่อม แกงหน่อไม้ แกงเปรอะ ลองนะคะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ ในต่างประเทศค่ะ ลองลองดูค่ะ ผักอันนี้นะคะ เอามาทำแกงที่เราต้องการรสชาติของผักขมๆนิดนึง แล้วก็ต้องการผักเยอะๆนะคะ ใช้ตัวนั้นได้หมดเลยค่ะ วันจะ ใส่ผักเขียวแล้วนะคะ เท่านี้ก็พอค่ะ คือไม่ให้ผักเราสุกนานนะคะ ขอชิมก่อน ขอชิม ตอนนี้เราปรุงรสด้วยเกลือกะปิแล้วก็รสดีเท่านั้นนะคะ อืม พ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บเวอร์มากเลยค่ะ อืม โอเคจ้า เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักเขียวเราลงไปค่ะ แล้วตอนนี้วันปิดไฟนะคะ เอาแค่ผักใบเขียวให้มันสลบสลบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เมนูนี้อาหารเพื่อสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า นี่จ้า เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ แกงอ่อมเนื้อค่ะ เสร็จแล้วจ้า ร้อนร้อนสดร้อนร้อนด้วยกัน เมนูสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ พี่ๆน้องๆที่ดูขั้นตอนการทำแกงอ่อมเนื้อจนจบ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่นะคะ แกงอ่อมเนื้อจ้า สูตรง่ายๆ เมนูคนไทยไก่บ้าน แล้วก็เป็นสูตรแบบ สาวอีสาน เครื่องขาดอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาชิมกัน พร้อมมากเพื่อไม่ให้พี่ๆน้องๆได้ยินเสียงครกแครกครกแครกขูดจานนะคะ วันไปหาจนได้ช้อนไม้มาค่ะ อืม โอ้ย ฟินมาก ที่เน้นนะคะ คือผักสลัดชุดนี้มันแกงกับผักอีสาน อ่า เมนูอาหารอีสานได้ทุก ทุกอย่างเลยค่ะ มันจะมีความขมอ่ำลำนิดนึงนะคะ อืม นานๆได้กินทีค่ะ นะคะ มันจะแบบขมน้อยๆ เหมือนเราใส่ผักรวมบ้านเราค่ะ เริ่มแล้ว หยุดไม่ได้เลยจ้า อืม พี่ๆน้องๆที่กินข้าวเที่ยงอยู่นะคะ อืม ตักข้าวยกกับข้าวมากินด้วยกันเลยจ้า แซ่บจริงๆค่ะ อืม ด้วยความที่ เราใส่พริกไทยเม็ดลงไปด้วยนะคะ มันจะมีความหอมเหมือนกับแกงป่าเนื้อแถวภาคใต้อะค่ะ วันไม่แน่ใจว่าภาคใต้เรียกว่าอะไรที่แบบ แกงเหมือนอ่อมนะคะ แต่ว่าใส่พริกไทยใส่ลูกผักชีอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆค่ะ อืม สดซะจนลืมว่ามันร้อนเลยนะคะ <laughs> ควันหุยหุย อืม อร่อยมาก มาจ้า มาจ้า ลองทำทานดูนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ อืม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ขอฝากติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะ คลิปจะออกอากาศทุกวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา หรือประมาณเที่ยงตามเวลาในประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ